ค่ะ หลังจากย่ามาจากเมืองไปสั่งของแล้วก็มาฮอด ก็พอมันน่ะก็มากันเพิ่นก็พากันซอยเอาไอ้ <laughs> กันเอาท่อลงเนาะค่ะ สร้างก็ได้การขนาด คนแต่เช้าได้แล้ว สามท่อ ยังอีก ห้องหนึ่งเนาะ กินมะม่วงไปน้ำพี่น้อง มาเด้อ ส่วนมีต่างหญ้ากับปลูกเพิ่น ไปไล่กัดไก่น้อยหญ้าหญ้าอันขังไว้ตายตัวหนึ่ง จับเจือเด้อพ่อใหญ่
พ่อลงของพ่อลงไปแล้ว นั่งสอง
จับเจือเด้อไม่ไม่สิหักเด้อ
บ้านเนี่ยอยู่ทาง
แฟนใหม่น้ำ
อืม แล้วไม่เด้อ
มาคนละคนละตัว เลยมันลงไปโรยหินนั่น เอาย้อนลง หย่อนลงไป พอย้อนลง ย้อนลงว่าย้อนลง เออ
หลังคนใหญ่
เฮาเดี๋ยวก้อนหินห้องบ่ ห้องให้มันอย่าแม่พ่อใหญ่ห้องให้มันระบายไหม
บ่บ่บ่
บ่บ่
ไหลเขา คนใหญ่โพดเสียเปรียบเลย คนใหญ่โพดเสียเปรียบ
ลงง่ายตัว
เสียเปรียบแล้วคุณคุณเลย
รอบหน้าเราจะบ่ต้องใหญ่เด้อเดี๋ยวมันสิยากเจ้า บ่ต้องใหญ่คือเก่า มันสิบ่แล้วไว้ โอ้งับอีหลีมันเป็นบ่อยากเข้าห่ม
แกนยาก
แล้วเอาใส่เอาลงง่ายหั่นแหล้ว <laughs>
เจ้าอื่นก็เจ้าคนน่ะคืออันคนพระพระพระไหนที่แอมที่เด้
เอาแล้วยังไปตีเขาอยู่เดี๋ยวอยู่อันทางใต้อันนี้เอาก้นแบบนี้ตีว่าซั่นมันวิดอยู่บ่แล้วยังว่าอยู่เนี่ย อีห้าร้อยก้อนว่าที่พ่ออันมันน่าตกใจว่าซั่น ว่ามันสองร้อยก้อน <laughs> หน่อยๆนึงค่ะ ดีสั่งบักสองพันสามพันพุ่น ถอยออกเด้อ ระวังตีนระวังขา
เลยว่ะ
กวมพญาป่องเลยบ่ <laughs>
ข้างในนะ ก็เลยขึ้นมากว่าหัวกูตีใจหัวกูว่า
เอาแล้วเอาวางไว้นี่
กำลังฝน หน่อย เอาจะตก
หมาเฮายังจริง
โอ้โห ได้ไปเบิ่งก่อน
ปังปัง
โตแล้ว
เออเอ้ย เอา ห้อยตีนมาดูไรนี่ บอกปังไปกับพี่เมี่ยง ว้าว คลิปนี้น้องปาล์มขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า